รอบสอง
ว้าว ว้าว
รอบแรกก็สาม
โอ้
หนูไว้ช่วงนานมากหนูขยันจะทำ รอบแรก
สวยมาก สวยมาก
เดือนกันยานู่นปีที่แล้ว
แอบแอบเลยวันนี้มาแอบเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆครับ ก็มาตอนที่สองของเมลอนสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ วันนี้เมลอนแปลงนี้ที่เราเพิ่งให้ท่านผู้ชมดูกันเมื่อ สี่ห้า วันที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีอยู่สามสายพันธุ์ใน โดมนี้นะครับ วันนี้เราได้เลิกนะครับ ชิมน้องเมลอนนะครับ ก็เราก็เตรียมตัวมาเลยครับ เตรียมท้องว่างๆ นิ่งๆมาเลยครับ ก็มีสายพันธุ์ โมเมจิเนื้อสีส้ม เป็นสายพันธุ์แท้จากญี่ปุ่นนะครับ แต่ไม่รู้ลูกไหนต้นไหนนะครับ เดี๋ยวลองถามเจ้าของ และพันธุ์คูนามิเนื้อสีเขียวนะครับ เนื้อสีเขียวนะครับ ก็ลองถามดูนะครับว่าเดี๋ยวเจ้าของเขาจะแนะนำแล้ววิธีการตัด เราจะมาแนะนำวิธีการตัด ดูยังไงถึงจะได้ เมลอนที่ได้คุณภาพและตัดได้เพื่อรับประทานได้อร่อยอร่อยนะครับ และอีกสายพันธุ์คือ โคโมจินะครับ สายพันธุ์นี้ก็พัฒนา ให้เป็นพันธุ์คูนามินะครับ อันนี้เป็นสีเขียวเช่นกันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปหา เจ้าของสวนเขาก่อนนะครับ
แดดมันไม่ค่อยโดนลายมันจะไม่ขึ้น
วันนี้มีลูกค้ากำลังมาซื้อ
ออกมาก็จะขึ้นลายขาว
อ่า
เอาอันนี้ใช่ไหม
อ้าว สวัสดีครับ น้องนิดครับ อ้าว ตอนนี้กำลัง ตัด เมลอนให้กับลูกค้าอยู่ นี่ เรามาดูครับ
น่าจะโลกว่าๆหน่อยนะ
วันนี้ลูกค้ามาเลือกแล้วนะครับ
สดๆจากสวนเลยค่ะ
อืม
อันนี้คือพันธุ์อะไรคะ
อยากกินอร่อย
โมมิจิสีส้มค่ะ
โมมิจิสีส้มค่ะ
โมเมจิสีส้มนะครับ เดี๋ยวเราไปชั่งดูนะครับ อ่างั้น
โลสอง
ประมาณโลนิดๆค่ะ
โลสองมั้ง
อ่ะ อ่ะลองเอาอีกลูกครับ นู่นลูกนู้นสวยจังเลย
เอา ไม่คนละคนละพันดิ
ใช่ไหม อ๋อ
เอา
ก็ สองลูก อย่างละสองลูกครับ เอาวิธีเลือกเลือกยังไงครับน้องนิดครับ วันนี้เรารู้จักกันแล้ว
ก็หนูก็ดูว่าหนูนับอายุมันไว้ด้วยแหละเพราะอายุมันจะอยู่ช่วงสี่สิบแปดวันถึงห้าสิบสามวัน
อ่า ตอนนี้ได้กี่วันแล้วครับ
ตอนนี้มันห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองเนี่ยประมาณเนี้ย
ห้าสิบสองวันแล้วก็ถือว่า ได้แล้วครับ
ต้นก็ได้ค่ะ
แต่บางที
อันนี้เป็นพันธุ์อะไรนะครับที่ตัดไปแล้วเนี่ยครับ
มอมิจิค่ะ
โมเมจิเนื้อสีส้มนะครับหวานกรอบใช่ไหมครับตัวนี้
หวานนุ่ม
หวานนุ่ม
กรอบจะ สีเขียวจะกรอบกว่า
โอเคอ่ะเอาอีกหนึ่งลูกเอาวิธีเลือก ถ้าน้องนิดเลือก เลือกเองกินเองจะให้รสชาติดีนะหรือว่ามันแก่นะเลือกลูกไหนครับ ระหว่างลูกนี้กับลูกนู้นอย่างเงี้ย
ลูกนี้ก็แก่
ฮะ
มันได้หมดแล้วจริงครบอายุแล้ว
เราวิธีการเลือกนะครับถ้าจะเลือกแบบไหนครับดูดูจากตรงไหนบ้างครับน้อง
หนูก็จะดูใบเนี่ยที่มันดูดสารเข้าไปแล้วใบมันจะเหลือง
อ๋อดูสารอาหารไปแล้วนะใบจะเหลืองแล้วก็
ค่ะแล้วก็ตรงช่วงนี้
แล้วก็หัวขั้ว
ค่ะแล้วก็ตูดมันจะ
หัวขั้วมันจะแตกใช่ไหมครับ
เนี่ยตูดมันจะแตก
ไหนฮะตูตรงนี้ครับ
ๆค่ะ
จะมีรอยแตกใช่ไหมครับ
ค่ะ จากที่ศึกษา YouTube นะ
อ๋อจากศึกษาในอาจารย์ YouTube ต่างๆนะครับตรงนี้ที่เก่งมากครับศึกษาจาก YouTube แล้วปลูกได้ นี่เป็นรุ่นที่สอง อ่ะเลือกเลยครับคุณลูกค้าเลือกเอาลูกไหน
อันนี้นะคะหนูตัด
ค่ะ
อ่าลูกนั้นเลยครับผม ตัดตรงขั้วใช่ไหมครับ
ก็ตัดให้มันเหลือปลายให้มันยาวๆสวยๆเดี๋ยวค่อยไปตัดแต่งทีนะคะ
อ๋อให้เป็นตัวทีใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วค่อยไปแต่งอีกทีนึง
อืม
เผื่อไว้
อ๋อวิธีการคล้องเชือกก็ไม่ได้มัดอะไรครับใช่ไหมครับแค่คล้องไว้เฉยๆ
ใช่ขอพยุงลูกมันไว้ค่ะ
อ๋อ อย่างนี้ได้แล้ว นะฮะ เป็นแผลไม่เป็นไรใช่ไหมครับนึ่งไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะอันนี้ไม่ใช่แผลมันมันเลอะ
อ่าเลอะ <laughs> นะเลอะน้ำยาอันนี้เป็น พันโมเมจินะครับอ่าได้สองลูกแล้วโชว์หน่อยโชว์หน่อย โหลูกเบลอเลยครับลูกเบลอแล้วครับท่านผู้ชมเอา เอาอีกพันหนึ่งครับเอาคูนามิ สีเขียวบ้าง
ต้องข้ามมาฝั่งหนู
ฝั่งนู้นใช่ไหมครับ
อย่าล็อกสามสี่ล็อกเนี่ยค่ะ
ลูก อืม
สี่แถวเนี่ยค่ะ
ลูกริม ลูกไหนดี
อันนี้หนูตัดไปเยอะแล้วไง
อืม เอา นามิ ได้ทุกลูกใช่ไหมครับ วิธีการเลือกคูนามิ
อันเนี้ยมัน ใบมันไม่ค่อยสมบูรณ์หนูก็เลย
อ่า
ไม่แน่ใจ อันนี้น่าจะได้ไหมคะ
ดูจากขั้วและใบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
อายุมันก็ได้อยู่
ก้นก้นแตกไหนฮะไหนน้องแตกไหม
อันนี้ไม่ค่อยร้าวเลย
อืม
แต่อายุมันก็ครบอยู่ แต่บางทีเขาก็ลากยาวกันนะก็กลัวไม่หวานอะ
อืม
ลากอายุยาวไปอีก
อ๋อเผื่อได้ครับเผื่ออายุได้เอาลูกใหญ่ไหม เอา
เอาไหมคะหนูตัดนะ
เลือกเลือกอ่าเลือกให้พี่เลยครับอันไหนที่ว่า
พี่เอาเอาไปให้มันลืมต้นหน่อยก็ดีนะเวลาตัด
อ่าลืมต้นหมายถึงต้องทิ้งไว้ กี่วันครับ
สักสองวันก็
อ่า
สามวันก็ได้ค่ะแต่สักสองวันก็กินได้มั้ง
อันนี้คิโมจิสีเขียวเนาะ
คูนามิค่ะ
อันนี้คูนามิอ๋อ
คิโมจิอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อเอาคูนามิก็ได้ครับสีเขียว
น้องตัดแล้วนะ
ตัดเลย ชับโอเคตัดแล้วก็เป็นของพี่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้โหน้องนี่ใจดีมากครับตัดให้พี่ครับ <laughs> พี่ไม่ต้องตัดเอง <laughs> ตัดแล้วเก็บตังค์ด้วยครับแต่ทางฟาร์มหรือทางสวนของน้องครับขายราคากันเองมากมิตรภาพ ขายแค่ เก้าสิบห้าบาท ต่อลูกใช่ไหมครับ
ห้าโลค่ะ
ต่อกิโล <laughs> อ่าโอเค
จะลองเอาพันนู้นไปมั่งไหม
เอาไปทันนู้นอีกหนึ่งพันเอาแยกด้วยเนาะ
มันสีเขียว
อ่าขอทางหน่อยจ้า
จริงลูกมันลูกใหญ่มันมันไม่ใหญ่
มีลูกนี้ได้ไหมอ่ะ
ฮะเอา
ลูกไหนนะคะ
จะเอาลูกเนี้ยเหรอได้เอาไหม
นี่พันอะไรครับ
ก็คุณอามิอ่ะ
อ่าลูกนี้จ้ะ
อืม
มันใหญ่
อืม
ใหญ่ดี
โอเคใหญ่นะ แล้วลูกนี้นะเลือกแล้วเอา
เนี่ยลาแป้งมาแล้วเนี่ย
อืม
แล้วได้ไหมดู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 ว่าคั่วได้ไหม ได้ใช่ไหมครับ
ได้
ก็ได้มันปลูกลงพร้อมกันเลย
ปลูกลงพร้อมกันเพราะว่าทุกลูกครับเราจะนับอายุ
ลูกนี้ก็ใหญ่มาก
อืม ก็นั่นไง
พอกันเลย
โอเค เอาลูกไหนเลือกเอาครับคุณลูกค้าเลือกได้เลยครับ
เอาลูกนั้นเลยค่ะ
ตอนนี้มันเขียวสมบูรณ์
อ่าลูก เอาลูกนี้เลยครับ
ลูกไหนไม่รู้อันไหนคะ
ไม่ไม่
อันอันนี้อันนั้น
ขอเปลี่ยนแล้วกันครับ
แล้ว อัน อันนั้นใบมันเหลืองมั้งยังคะ
ยังครับยังครับยังไม่เหลือง
ยังเลย อันนี้ยังเขียวอยู่ค่ะ
เอาอันนี้ไหม
นี่
อ่า
มีอันนี้เหลืองแล้วนี่
ต้องดูจาก
แต่ลูกมันเล็ก
ใบยอดครับให้เหลืองเหลือง ลูกนู้นก็ได้มั้งลูกคู่นี่ฮะ นี่ต้นเดี่ยวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ลองไว้สองลูก
อืม อ่าลองลองลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียวพอ
เอานี้ใช่ไหม
ครับผม อ่าตัวนี้ลูกเดียวนะครับ นะฮะ
ตัดแล้วนะ
ตัดเลยครับ คิโมจิ
ไม่ใช่ค่ะโคนามิ
คูนามิเอาครับนี่แหละครับเป็นภาษา ต่างประเทศครับเราค่อนข้างจะงงกัน นะฮะ คูนามิก็เป็นเนื้อสีเขียวกรอบนะครับ
แทงเขาสองเชือกเลยมันหนัก
อืมนะฮะ หนักมาก นะครับต้องห้อยโหนถึงสอง
จับให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
อ่า ได้ครับ
เก็บไม่ได้
อ่า ลูกค้ามาจับให้หน่อย
เดี๋ยวอาจารย์เชือกออกเลย
อืม
ไม่ไม่จับลูกไปให้
เนี่ยครับ วิธีการตัดก็ต้องระวังครับเพราะว่าเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดที่เรารอคอยมาเกือบสามเดือนครับ
เกี่ยวไว้สองอัน
อืม
ถ้าล่วงมาก็ ไม่อร่อยละ <laughs> มันจะแตกเอานะครับ อืม อ่าถ้าเราจะทานให้ลืมต้นก่อน สักสองวันนะครับ
ผลไม้ทุกอย่างต้องดูต้นใช่ไหมคะ
อย่าง อืมอ่า
ต้องทิ้งไว้สักสองสามวัน
อืมนะฮะ
จะกรอบบาน
ครบแล้วเนาะ
ใหญ่มากลูกนี้สองโล
โอ้แต่ท้ายว่าสองโลเดี๋ยวไปชั่งดูผมว่าเกินนะครับ
โอ้หนัก สองโลกว่า
อ่า นี่ครับดูนี้ลูกนี้ครับเป็นลูกคู่นะครับ ลูกคู่
อันนี้สีส้ม
ไปเลย
อันนี้สีส้มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับผม
อันนี้สีเขียว
เขียว อ่ะเราไปผ่ากันข้างนอกครับผมผ่าดู
หาอะไรจะหวานไหมคะ
อ่าหวานเลยผ่าหนึ่งลูกผ่าเลย เราไปผ่ากันครับ
ได้ได้นะคะ แล้วไกลๆหนูอยู่ไหน
นู่นครับกันไกลตรงนู้น เราไม่ห่างกันไกลครับเดี๋ยวอยู่ใกล้ๆกัน
เอากระเป๋าตังค์ก่อน
เดี๋ยวตัดไม่ได้ครับ อ่าไปเลยครับเอา
อ่ะ
ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเอากระเป๋าตังค์
เราไปที่ นะฮะ นี่ก็ วันนี้มีออเดอร์ไปกี่ร้อยลูกแล้วครับน้องครับ
โอ้ยหนูปลูกได้แค่สองร้อยกว่าต้นเอง
อ๋อสองร้อยกว่าลูกแล้ววันนี้ครับไปเอาไปที่โต๊ะเลยครับ
ไม่ใช่ว่าหนูปลูกทีละสองร้อยต้น
อืม เนี่ยครับ ต้องใส่เข่งเลยครับหนักนะครับ ถึงแม้สองลูกก็ หนักเอาการเลย
ไม่ต้องผ่าให้มันรีบต้นเลย
ไม่เป็นไรผ่าหนึ่งลูก นี่ผมขอผ่า สีเขียวแล้วกัน เลือกอันหนึ่งต้นเออหนึ่งลูกนะฮะ มีดอยู่หลังรถนะฮะ
งั้นหนูเอามีดให้ก็ได้ค่ะ
มีดหลังรถเรา
มีดอ๋อจำมีด
ตาช่างก็มีหลังรถ เอามาได้เลย
งั้นหนูตัดสวยๆค่ะ
อ่าแต่งครับวิธีการแต่งเพื่อเอาไปขาย
ไม่มีดตัวเองมีดใหญ่นี่
เนาะ นะครับ เรา อันนี้ลูกค้าเราก็เตรียมอุปกรณ์พร้อมอ๋อการตัดแต่งนี้ก็สำคัญใช่ไหมครับเราไม่ได้เอาใบไปขายด้วยใช่ไหม
ค่ะใบมันขี้เหร่ค่ะ
อ๋อใบมันขี้ นี่ครับ
ใบมันจะเขียวก็ไม่สวยค่ะ
แยกแล้วครับ งงไหมลูกไหนเป็นลูกไหน
ค่ะตาช่าง
อ่า ใช่ครับ
ตาช่างเหมือนหนูนะ
โอเค อ๋อต้องเหลือขั้วไว้ใช่ไหมครับให้เป็น
เป็นตัวที
ให้เป็นตัวที มีเทคนิคอะไรไหมครับที่ต้องไว้เป็นตัวทีแบบนี้เพราะว่า นะครับ
เป็นสัญลักษณ์มันบอก
อ่าว่าเป็นสัญลักษณ์ อ่าช่วงที่
<laughs> มันเป็นแบรนด์มันไหม
อ่าเป็นแบรนด์ อ่าช่วงที่น้ำเลี้ยงไม่มีครับเขาก็ดูดน้ำเลี้ยงจากกิ่งก้านเนี่ยครับไป ไว้ที่ลูกนะฮะ
ไม่เห็นตามห้างแล้วเขาไว้แล้วเขาจะแห้งหมดเลยนะ
อืม ใช่ครับ ก็ ในเมื่อเขาไม่มีน้ำเลี้ยงแล้วเขาก็ดูดน้ำเลี้ยงจากกิ่งก้านนะครับผม ก็น้องนิดนะครับเจ้าของฟาร์มก็บอกไว้ ถ้าจะให้อร่อยต้อง แช่เย็นก่อน แล้วก่อนผ่าใช่ไหมครับ
ว่ามันเป็นพริกมันอะ
อือฮึ
ถ้าเกิดเก็บไว้ในตู้เย็นอะเขาบอกว่า ให้วางตะแคงเหรอจะได้ตัวทีเนี่ยเวลาแช่อะ
อ๋อวางอย่างเงี้ย
วาง วางตะแคงเนี่ยค่ะ
อือฮึ
อ๋อ
ต้องวางตะแคงลูก
ต้องวาง
จากลักก้าเขาบอกมานะ
อ่าฮะ
แช่ในตู้เย็นถ้าเกิดเราไม่เราไม่เอา ขั้วมันออกอะนะ
อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดเอาขั้วมันออกอะเขาให้วางกลับหัวมันจะเพิ่มความหวาน
คว่ำหัวลง
อ่า
อ๋ เอามี
อันนี้เป็นเทคนิคทาน
มีเทคนิคในการนี้ด้วย
รับประทานกะให้อร่อย ถ้าใส่ตู้เย็นก่อนผ่า
ทางรักก้าเขาบอกอะนะ
อันนี้มีเป็นเทคนิคของของอะไรนะของใครนะครับ
รักก้าที่ขายเม็ดพันธุ์อะ
อ๋อ ของลักก้าที่เขาขายเม็ดพันธุ์นะครับ แต่ถ้าคั่วหลุดแล้วให้กลับคั่วลงใช่ไหมครับ แล้วแช่ตู้เย็นแล้วก็ผ่าใช่ไหมรับประทานได้เลยนะครับ เรามาชั่งดูครับ เอาลูกเล็กสุดก่อน ลูกนี้เลยเล็กสุด
น้องขอถ่ายรูปกองนี้หน่อย
อ่าน้องสลับกันแล้วเราจะงง อันไหนสีอะไรจำได้กันไหมเอ่ย
จำได้ อันนี้เขียว
ครับ
นี่เขียว อันนี้ส้ม
อ่า
อ่ะใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
จำไม่ได้
เพราะว่าเขียวลูกนี้กับลูกนี้ นี่ส้มสองลูกนี้
อ่า โอ
โอเค
เค งั้น
อ๋อที่พี่บอกแล้วอืม
ครับ
อืม
เราขอผ่าลูกเขียวครับ วันนี้เรามาชิมครับ หาเนื้อเขียวครับ คูนามินะครับคูนามิ
เขียวก็อันนี้ อ๋อ อันนู้น
เขียวนี้
นี่ อ่า ผ่าเลยครับ
อันนี้ผ่าแล้วกันค่ะ
เอาไปซีกหนึ่ง
ไม่ชั่งก่อนเหรอคะ
เอาชั่งก่อนก็ได้ครับ อ้าว ชั่งก่อนเลย
แล้วหนูไม่รู้น้ำหนักเท่าไหร่
กันตันตันตันนะครับ นี่ตาชั่งดิจิทัล
โลครึ่ง
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปดกรัมนะครับ กิโลครึ่งนิดๆครับผม
อันนี้ต้องนี่ใช่ไหมที่เราว่าสองโล
อ่าลูกลูกใหญ่บ้างลูกใหญ่ลูกใหญ่บ้างครับ
สองโลครึ่งแน่เลย
ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
มัน มันไอ้นี่เนาะ
เอียงเอากระดาษรองครับนี่โอเค สองโลสามขีด นะฮะ โอ
อืม สองโล้สามเลย
สองโลสามขีด นี่เท่าไหร่
ฮะ
สองโลหกขีด
พันหกร้อยสี่สิบ
อ่า อันนี้เท่าไหร่
พันห้าร้อยสิบแปด
อ่าพัน คิดเป็น โลครึ่งนะครับ
น้องเขาคิด
อ่ะวันนี้ สอนวิธีการผ่า เราจะมาผ่าดูเนื้อกันเลยสดๆลูกที่พี่ซื้อไว้นี่แหละเอาลูกนี้ละสีเขียวนะครับอันนี้ผ่าสักซีกหนึ่งมาดู อยากจะดูเนื้อแล้วครับว่า
อันนี้โลเท่าไหร่นะคะผ่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวจำไม่ได้
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
อันนี้พันห้า
ครับ
พันห้า
พันห้าพันห้าพันหก สองสามอย่างนั้นนะครับ นี่ครับวันนี้เราไม่ต้องให้ลืมครับ คิดว่าจะผ่านในต้นแล้วครับ <laughs> ฉันลำบากเกินไป อืม
ผ่าแค่นี้ก่อนนะ
อืม
เอ้าพี่
อืม
ไม่ใช่ไอ้นี่นะ
อ่าไม่
ไม่ใช่เขียวนะส้ม
อ่า
<laughs> จับสลับเบอร์เลย
อ่าจับสลับมาไม่เป็นไรครับอันไหนก็ได้
อ๋ออ๋ออ๋อเขียวเขียวเขียวโอเค
โอ้
เออพี่ก็ว่านี่สองลูก
<laughs> โอเค เนื้อสวยมากครับ ถ้าเราเอาเม็ดไปปลูกต่อได้ไหมครับ น้องครับ
เพราะมันจะกลายพันธุ์หรือเปล่า
อืมมันจะกลายพันธุ์นะครับ
มันจะไม่ใช่พันธุ์แท้ของมัน
อืม อืมดูนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นสายพันธุ์ คูนามิครับ
หนูเห็นเพื่อนหนูเอาไปปลูกอะ
ที่ถูกพัฒนาจากคิโมจินะครับ
จากที่
อลองดูครับ
จากที่เอาที่กินอะแล้วไปปลูกอะเห็นเพื่อนปลูกนะ
ลาย
ได้ออกมาลูกที่
ลูกเดียว
ลายตะข่ายสวยงามครับ
ลูกไม่ใหญ่ใช่ไหมคะ
แล้วก็
เป็นเพราะเขาไม่ได้ใส่อันนี้ได้ไหม
เนื้อเป็นสีหยกเขียวนะครับผม
ไม่มีไอ้อันเนี้ย
งั้น งั้นทุกคนเขาก็เก็บเม็ดพันธุ์ไปทำหมดแล้วไม่ซื้อ
ใช่
ดูครับ
พันธุ์มันจะกลายอ่ะ
ดูไส้จะมีอยู่นิดเดียว
แล้วก็รสชาติก็จะเปลี่ยน
นะครับไส้ก็มีแค่นิดเดียวครับ
อืม
ผ่าเป็นชิ้นเลยครับผ่าเป็นชิ้นเลยครับ
ลองดูนะคะ อันนี้
อืม
ส้มส้มอันนั้น
อืมเอาละครับ
เขียว
งั้นหนูเอาไอ้นี่มาติดให้
นี่ อันนี้อันนี้ส้มมีมีอันนี้ อันนี้ไม่มีโอเคค่ะจำได้
อืม อันนี้ตั้งเราก็ยังงงกันแล้วครับว่า เป็นยังไงอ้าว ท่านผู้ชมครับผมขอชิมเป็นคนแรกแล้วกันครับ เอาสาวแจ้ชิมไหมสาวแจ้ จะดู
ไม่ต้อง
นี้ คุณลักษณะของ คูนามินะครับเป็นเนื้อสีเขียว
คูนามิเหมือนชื่อแตงไทยญี่ปุ่นเราเลย
อืม
ตรงกลางจะหวาน
อืมแล้วแล้วอืม
<laughs> อย่าเถอะ
เป็นยังไงบ้าง
อืมก็หวานนะ อันนี้ยังไม่ได้แช่เย็นนะคะ
ไม่ ความหวานมันจะอยู่ตรงกลางที่สุด
เป็นยังไง
อ๋อหวานอันนี้อยู่นี้หยุด เอ่อเจ้าของบอกว่าความหวานอยู่ตรงกลางแต่อันนี้อยู่ตรงขอบใช่ไหมเดี๋ยวเรามาชิมตรงกลางกัน
นี่
ไม่ตรงกลางมันจะหวานที่สุดไง
ในตรงกลางที่ที่ติดไส้ติดติดไส้ เดี๋ยวขอชิมบ้างครับท่านผู้ชม
มันใกล้ไส้ไงเพราะใกล้ไส้มันจะหวานใช่ไหมคะ
อืม
อืม อืม หวานจริงๆเลย เหมือนใส่น้ำเชื่อมไว้ตรงกลางเลยครับ
อืมหวาน หวาน เห็นส้มหวานไหม
อืม
สวยส้มก็หวาน
หวานคนละแบบเหรอคะ
เขาจากที่ลูกค้ากินกันเพราะว่าอันนี้มันจะกรอบกว่าสีเขียวอะ
อืม
อ๋อ
งั้นเราไม่ต้องเอาไส้ออกครับกินทั้งไส้ครับไส้หวานครับ เนี่ยนะครับไส้หวานนั้นชิมครับ
อร่อย
อร่อยไหมครับเอาอีกไหมครับ เดี๋ยวเราไปกินแล้วพรุ่งนี้มาตัดใหม่
ไม่ใช่เย็นดีกว่า
อือ
ถ้าแช่เย็นมันจะยิ่งอร่อยเลย
อืม นี่ครับรสชาติของ
หนูว่าไม่เคยกินลูกที่สมบูรณ์เลยหนูกินลูกที่เสียสมบูรณ์ไม่กล้ากินเอาไว้ขาย
คู <laughs> ครับโอ้โหบอก
เป็นธรรมดาคนสวน
เจ้าของบอกว่าลูกสมบูรณ์ไม่กล้ากินเอาไว้ขายเสียดายวันนี้มากินด้วยกันนะครับ
หนูกินเราชิมมาหลายลูก
เป็นยังไงบ้างครับ คุณสาวแจ้ง
อร่อย อร่อยค่ะ
อย่างนี้ต้องมา ซื้อกันอีก
ซื้ออีกค่ะ
ติดตามนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับสนใจก็ยังทันครับโทรมาได้
สิบเอ็ดจุดสองจับหมดยังคะ
ฮะ
วันที่สิบเอ็ดสิบสอง
อืม
ยังมีอยู่ไหม
ดูครับดู
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูตัดส่งลูกค้าที่เขาจองก่อนแล้วถ้าเหลือเดี๋ยวหนูจะ แจ้งบอกอีกที
งั้นครับน้องนิดครับ เผื่อท่านผู้ชมดูคลิปแล้วสนใจอยาก รับประทานบ้างขอเบอร์โทรอีกรอบครับด่วนอยู่จะทันอยู่ไหมครับตอนนี้ทันเนาะ ภายในวันสองวันนี้ทันอยู่เนาะ ยังไม่หมด
หนูต้องเช็คก่อนไง
อือฮึ
ตอนนี้มีออเดอร์
อ่ะพี่ขอเบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ห้าเก้าศูนย์
ห้าเก้าศูนย์
หนึ่งห้าหนึ่งสี่ค่ะ
หนึ่งห้าหนึ่งสี่ เบอร์ตรงหาน้องนิดเลยเจ้าของฟาร์มนะครับในฟาร์มอยู่ตรงนี้ รับเลยส่งส่งให้ไหมครับ
ถ้าใกล้ๆก็ส่งถ้าไกลๆก็ไปรษณีย์ค่ะ
อ่าส่งเคอรี่ไปรษณีย์ให้ถึงสองวันถึงเลยนะครับผม พอดีเลยไม่ต้องบ่มเลยสองวันนี้พอดีใช่ไหมครับไปถึง ลืมต้นพอดีเลยอืมอืม นะครับถ้าติดต่อเบอร์น้องนิดไม่ได้ครับติดต่อเบอร์ผมนะครับศูนย์หกสามสี่ห้าสองแปดเก้าสี่หนึ่งนะครับ ชื่อหนึ่งคมกิจนะครับ รายการเกษตรกล้วยๆวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาชิมเมลอนจากฟาร์มสดๆของน้องนิดนะครับ ถึงเป็น
ก้อยแล้ว
น้องใหม่ที่ไม่ธรรมดานะครับ
คะ
เอาก็เราขอลาท่านผู้ชมไปก่อน งั้นคลิปนี้ขอจบรายการเท่านี้ครับน้องนิดสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าบอกยังมีอะไรฝากท่านผู้ชมไหมครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> ถ้าสนใจ
อ่า
คราวหน้าสั่งได้นะคะ <laughs> คราวนี้ไม่แน่ใจ
อ่าคราวนี้ อ่าถ้ารีบภายในวันสองวันนี้ทันไหม น่าจะ
เรามีออเดอร์เยอะค่ะ
อ่า
ก็ต้องรอว่าเช็คพรุ่งนี้ก่อน
โทรมา อ่าลองโทรมานะครับยังจะอาจจะทันนะครับก็ เราจะแจ้งให้ท่านผู้ชมอีกทีว่าเขาหน้าเดือนไหนแต่คราวนี้ต้องรีบด่วน งั้นเกษตรกล้วยๆขอลาท่านผู้ชมไปก่อนกับการตัดเมลอน สวัสดีครับ
แล้วหนูไปเอาลาเปียมา
อืม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะฮะ หรือใครสนใจ ที่จะ มาเรียนรู้การปลูก ก็ติดต่อน้องนิดมาได้เลยนะครับ หรือติดต่อผ่านทางรายการเกษตรกล้วยๆตามเบอร์โทรที่แจ้งไว้ศูนย์หกสามสี่ห้าสอง แปดเก้าสี่หนึ่งนะครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ